นะครับ เราก็ใช้บวกนี่ เห็นไหม อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะ พาเพื่อนมาเช็คหลอดไฟนะครับ หลอดไฟแบบสองไส้นะครับ อันนี้จะเป็น หลอดไฟท้ายของกระบะวิโก้นะครับ หรือจะเป็นหลอดไฟหน้ามอไซค์หลอดไฟหน้า รถกระบะก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เช็ควิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนนะครับว่าเช็คยังไงว่าหัวมันใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะขั้นแรกนะครับ เราต้องมีแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่ะผมใช้แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ผมนี่แหละ คีบเลย อันนี้บวก อันนี้ลบนะครับ อ่า แล้วลบ ลบเราจะใช้ เราเอามาแตะตรงนี้นะครับ บวกเราก็จะมาแตะตรงนี้เนี่ยสองจุดนี้ครับเนี่ย สองจุดนี้ ลบเราจะแตะตรงนี้เลยเนี่ย ตรงที่ผมมือผมจับอยู่เนี่ย นะครับ ลบเราก็แตะอย่างนี้เลยนะครับ แล้วบวก บวกเราก็จะเช็คทั้งสองไส้นะครับ เราก็ใช้บวกนี่ เห็นไหม ฝั่งนี้ ใช้ได้ แล้วดูอีกฝั่งนึง อีกจุดนึง นี่ครับ นี่ครับ แสดงว่า หัวไฟอันนี้ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ ก่อนที่จะไปใส่นะครับ เราเช็คก่อนก็ได้ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ